หนวดมันพี่น้องคำปมโป้มคือเก่าละบิดสไตล์วิทยา ครับสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องป้องปายสู้หูสู้คนนะครับวันนี้ช่องวิทยาพาแซ่บนะครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินนี่ ซีฟู้ดพี่น้องซีฟู้ดทะเลนะครับผมโอ้ยลมเย็นซ้อยๆเลยพี่น้องเบิ่งฟังเสียงลมมาเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับนี่ปลาหมึก ไส้ตันนะครับ หอยแครงนะครับ แล้วก็หอยแมงภู่นะครับหลายๆอย่างหลายๆแนวพี่น้องมาบ่ต้องพิธีรีตองนะครับสำหรับวิทยานะครับกินเลยพี่น้องมาลุย กินยังก่อนล่ะอ่ะกุ้งเอาปลาหมึกก่อนกันเลยมา อืม มามามา
รับตั้งแต่อยู่อันอันนี้กี่พูดแล้ว เออ รับแล้วก็ตื่นตื่นแล้วเลยเอาใส่อันนี้ ใส่นี่ก็รับตาได้หนึ่งก็ตื่น
อืม กุ้งมันหัวมันกินหัวมันนี่พี่น้อง อืม อันนี้ไส้ตัน ของแท้ หอมๆเลยพี่น้อง อืม หอยแมงภู่ แมงภู่กับหวานๆพี่น้อง มามามา มันกุ้งเลยพี่น้องหัวมัน มักแต่หัวมันนี่แหละ แซ่บๆเลย กุ้งมันแซ่บน้ำหัวมันเนี่ย หวานๆเลยนะ ขาวๆจ้ะ อืม เอานี่เบิ้งไปเนี่ยหอยแครง อืมพี่น้องเนื้อเต็มครับเบิ้ง เนื้อเต็มจูรูเลย อืม นี่ มันต้องเอาตรงสีเลยพี่น้องมันจึงแซ่บนี่ ปลาหมึก หนวดมันพี่น้องคำโป้มๆคือเก่าละบิดสไตล์วิทยา อืมล่มนะ นี่หอยแมงภู่ มันก็ตัวมันใหญ่เป็นไงพี่น้องพอดีกิน หืมใส่ตันนี่แล้วพี่น้องที่เด็ด เรื่องๆหอมๆเลยนี่บัง หืม
อืมไม่เอา อืมไม่เอา อืม ไม่เหลือ
อืม กินกุ้งพี่น้อง มีตัวใหญ่ มันก็น่าจะแซ่บอืม นี่ มันก็แกงยากยากแน่นะพี่น้องมันมันเย็นนะครับ อุ่นมากหันนี่แหละแต่ว่า มันก็เย็นคือเก่า เฮ้ยหัวมันเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มองแสบมันเลยเลยนี่ เหนียว กินเบิดหัวนี่แหละ อืมปลาหมึก นี่ เบิดหนวดเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่งเบรกเอง มันก็มีผักหลายอย่าง ผักแพรว อืม อืมพี่น้อง หอยแครงแม่เต็มดีครับ หอยแครงนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง อืมมันคือแกะยากอะ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตัวพอดีกินนะมันก็บ่ใหญ่แฮง บ่ใหญ่บ่น้อยพอดีกินพอดีกินเนี่ย อืม ตัวเป่งๆเลยพี่น้องตัวนี้ อืม บ่ทันเคยกินแต่กุ้งมังกรพี่น้องกุ้งล็อบสเตอร์กินแล้ว กุ้งมังกรเนี่ยบ่ทันเคยอยู่ อยากลองอยู่พี่น้องผู้ใดมีแรงเสือก็บอกนี่เลยครับ กุ้งมังกร สดๆนะครับซาซิมิบางจังหวัดเนาะ อืม เนี่ย แดงๆเลยพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้อง เบิ่ง
เงินเงินมันเข้าไปมันก็ตกใจ
แซ่บๆ
อืมนั่นแหละก็ต้อง ราคาของคือสิบ่ทุกอันเลยแต่ว่ามันเอาไปขายราคาอย่างนั้นแล้วคือบ่สแกนเอา คนหาเฮาคือบ่สแกนเอาราคาถูกส่งเบิ่งนะ
อืม แซ่บๆเลยพี่น้อง มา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  ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนะ หืม อันนี้ย่างเนี่ยพี่น้อง หอยแครง อืม ตัวใหญ่ๆเลย อืมฟงเลยพี่น้องมาตายบ่เรื่องไง หืม ใช่ละเนี่ย หืมกุ้งเนี่ยพี่น้อง ต้มแซ่บ มันก็จะลุยๆแน่เนาะพี่น้องเนาะแกะก็เปื้อนแน่ธรรมดาละ อืม โอ้ยกุ้งเนาะพี่น้อง มันอย่างโดนมันคือตัวหน่อยฮะ อืมปลาหมึกนี่แหละเอ้า สุดท้ายแล้วพี่น้อง กินปลาหมึกจากบัด
ว่าไม่เห็นหรอกทำไมแต่แต่มีคนบอกเราไปถ่ายรูปมาให้หน่อยไปนี่มาให้หน่อยไปสแกน
อืม ฮะ พอดีแซ่บพี่น้องเอ้า สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อพี่น้องปองไป สุขูสุขคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปคือครับสำหรับวิทยากะบ่มีหยังให้บ่มีหยังตอบแทนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับผมจะได้บ่พลาดคลิปดีๆนะครับคลิปใหม่ๆจากช่องวิทยาพาแซ่บนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ